เราอยากรู้อะทำไมเขาเปิด YWPB House ทำไมเขาไม่ใส่ช่อง YWPB วะ
เขาเอาไว้ทำอย่างอื่นเปล่า
อันนั้นไว้ปล่อยผลงานน้องเนี่ยเหรอ
หรอ
น้องวิเขารู้เลย
<laughs>
สาฉันแก่กว่าทุกคน เดี๋ยวเราจะมารีแอครายการใหม่ ซึ่ง มันยังไม่มีชื่อรายการเว้ยรายการนี้
เขาอาจจะไม่มี
ไก่อบฟางแห่งความหวัง หวังว่าจะได้กิน EP 1บอนน่ารักมากเลย
หยิ่นกับบอนใส่เสื้อเหมือนกันเลยอ่ะ
เพราะว่าเขามี
เรือผีเหรอ
ไม่ใช่เอาหรอเรากำลังคิดว่าเพราะเขาเป็นคู่แข่ง
สวัสดีครับผมพบกับรายการ ใช่
ใช่นะ
อันนี้ก็เป็นรายการใหม่ของเรานะครับ4คนนะฮะซึ่งต้องบอกตรงๆว่า ยังไม่มีชื่อ ก็มันเร็วไง
รายการมันซุยขนาดนี้
เขามาถ่ายวันนี้เลยอ่ะมึงว่าไงอ่ะแต่รายการเนี่ยจะเกี่ยวกับพวกเรา4คนนะฮะก็คือมีผมบอลครับผม
ผมวอครับ
ผมบอมครับ แล้วผมยินครับผมก็เป็น YWPB ของเรานะฮะช่องนี้แหละ
อย่างที่บอกไม่มีชื่อรายการ
เฮ้ยรายการดูจริงจังนะเนี่ย
สีสวยกล้องดี
ช่วยกันพิมพ์ในคอมเมนต์ว่าชื่ออะไรดี ถ้าชื่อไหนโดนใจเดี๋ยวใช้ชื่อนั้นไปเลย
คิดว่าได้รางวัล
อย่างชื่ออะไรนะ
รางวัล
มีในหัวไหม
นักล่ารางวัล
เราสี่คนใช่ไหม
เราสี่คน
ลอง สี่แสบสี่แสบ
สี่ยอดกุมาร
ไม่เปลี่ยนใจ
แต่คุณติดแฮชแท็กสี่แสบ
แฟนที่ดูรายการอยู่ก็สามารถไปคิดได้ ก็คือทำคอนเทนต์ก่อนรายการว่ากันทีหลัง
และคอนเทนต์วันนี้ฮะเราจะมาทำ
กับคอนเทนต์แรกที่แบบว่าเปิดรายการเลยว่ะ
เฮ้ยตัด
เกลียดการตัด
ขยี้อ่ะ
บอลลีวูด
เหมือนจะไปออกรบ
ไก่อบฟาง
เฮ้ย
เป็นไงล่ะ
ง่ายไปเปล่า
มันง่าย
เทคอันนั้นสวยดีเนาะ
เกินไปทำอะไร
มันมีน้ำไหลๆข้างในด้วย
เนี่ยเหรอ
เนี่ย
ใครๆก็ทำได้
ใช่ไหมล่ะ
คือชีวิต
อะไรคือการดูกราฟิก
ใช้ชีวิตง่ายเกิน ซื้อไก่มาก็เวฟกินง่ายๆ คือเราไม่เห็น
พี่วอตัวเล็กน่ารักมากเลยอะ
กว่ามันจะเป็นไก่ให้เรา
เสื้อก็น่ารัก
เป็นยังไงผมอยากพาคุณ
คนบ้า เราเนี่ย
อะไรวะ
อะไร
แล้วค่อยโตแล้วค่อยลอย
แล้วเดี๋ยวเราไปทำยังไงต่อนะ
เฮ้ย
โอ้ยไม่ทำอย่างนี้
พยายามจะเล่น
ผมก็อุตส่าห์พูดอยู่ว่ะ
แล้วเราจะทำยังไงล่ะ
ตัวเล็กน่ารักอ่ะ
ที่แบบทำกับน้อง
กลายเป็นว่า เราจะทำกันแล้วล่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้แบบว่าทำกันช่วยกันทำเราต้องแบ่งทีมกันค่ะ
แบ่งยังไง
พอมองดูแล้วคิดว่าใครน่าจะแบบพอทำได้
ชอบการตัดอะไรแบบนี้เนาะ
ดึงอ่ะดึงอ่ะ
จริงจังเลย
เอาไงเอาไงเอา
โอ้ยทำไมแกล้งพี่อ่ะ
เป็นพิธีกรได้ไหม
งอนแล้ว
ผมเอาไปบ้าง
ก็มันน่าแกล้งอ่ะเป็นกูก็แกล้งดูดิ
ให้ผม
คิดว่า
ตัวเล็กสุดอะ
จะแบบว่ามีพื้นฐานการทำไก่อบฟาง
อ่ะฮะ
ผมว่าไอ้นี่
เฮ้ย
เพราะอะไร
เตรียมแว่นมา
ใช่ไหมล่ะทำไมอ่ะ
ก็รู้ใช่ไหมว่าไก่อบฟางเนี่ยมันต้องแบบว่าใส่ไฟ
ใช่ไหม
เขินส้นสูงว่ะ
แล้วสายตาจ้อง
เออ
แต่ว่า
นี่
นี่ยืนบนเนินแล้วนะยืนบนเนิน
แรงมาเลยกดหยุดท่านี้นะ
สุดหรือเปล่า
น่ารักอ่ะดูส้นสูงนี่
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
ก็ได้
เพราะอะไร
ก็ได้
พี่วอสูง170ใช่ไหม
แต่คุณบอกเองว่าคุณอยากได้ผมก็เลยเสียสละอยู่กับพี่วอเอายังไง
อุ๊ย
เอออืม
ชงอ่ะ
อะไรเอาใหม่ดิ
คุณไม่อยากได้น้องเหรอ
แต่คุณบอกเองว่าคุณอยากได้ผมก็เลยเสียสละอยู่กับพี่วอเอายังไง
ก็ได้
เขาจับทีมโอ้ยเห็นไหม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 
บอลผู้เสียสละ
เฮ้ยสงสารบอล
ได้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 
การแข่งขันนี้นะครับ
เออแบบนี้คือลงตัว
ถูกต้อง
ว่าพวกมึงสามคน
แย่งกันหนักไม่มีใครได้
มันไม่ไหวอยู่
เอาน้อยออกน้อยออก
เอา
สามคนดีกว่า
เฮ้ยนี่คือการต่อสู้แย่งชิงศึกชิงนาง
โดยการโอนน้อยออกอ่ะ
ให้มันดูเป็นแบบขาวขาวอย่างเงี้ยขาวขาวแล้วก็
ดูพี่วอยืน
เรียกก็ดำ
อุ๊ย
อุ๊ยทำไมต้องยืนระหว่างสองคนเนี้ย
เลือกไม่ได้
กูแบบขี้ชิดที่หายเลยเนี่ย
แต่ตอนแรกเอียงไปทางบอลก่อนนะ จริงๆเขาให้ดูคอนเทนต์รายการ ไม่ได้ให้ดู
ไม่ได้จับผิด
อ้าวหยิ่นวอร์เอ้ยบอลวอเอ้ย
มันตัดเหมือนรายการฝรั่งอะที่แบบว่าพอแบ่งทีมแล้วก็จะมาถามความรู้สึกของแต่ละคน
เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอลหยินเหรอ เนี่ยเราไม่ชินคำพูดเลยพอบอลไม่เคยอยู่กับหยินเว้ย
รู้ต้องคู่กับพี่วอนี่รู้สึก
เฮ้ยต้องรู้สึกดีนะเพราะว่าพี่วอมันจะเป็นคนที่มีความแบบความรู้
ทำเหมือนมาเฉย
แล้วแบบได้อยู่ด้วยกันเนี่ยผมว่ายังไงก็ประสบความสำเร็จ
เรื่องการแข่งขันผมไม่หวังใช่ไหมครั้งนี้แหละมาแน่
ในรายการนี้ดีเหรอ
เฮ้ยกูชอบการตัดมาก
ได้ทีมกันแล้วนะครับเขาบอกว่าให้จัดไม้สั้นไม้ยาวนะครับหนึ่งสองสามเลือก
อุ้ยนี่คือไม้สั้นไม้ยาวเหรอ
แหม
เฮ้ย
ไม้มีตั้งเยอะเป็นกองมึงมาหยิบอันนี้
เออแหม
โอเคมาโอเค
ใจตรงกัน
เอ้าเอาอันนี้ผม
ไม่ต้องทำแล้วไม่ต้องถ่ายแล้วโอเค
เขินก็ไม่ได้
สามมา
เฮ้ยได้เหรอวะใช่วะใช่ไหมใช่เหรอ
ต้องเป็นรื้อของเขาเหรอ
อะไร ชอบความมันอุ้ยพี่วอสั้นกว่า
ใช่
หมายถึงไม้
ผมเป็นคนชนะนะผมก็จะฟังนี้นะครับผม
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีนะฝั่งนี้นะเพราะว่าเครื่องเขาเยอะไงอันแรกนะเป็น sparkling wine ไฟแช็กนะครับถุงมือ
ว้ายอันนี้มีดนะ
ฝั่งผมนี้ก็มีมีดเหมือนกันครับ
มีเล็ก
เป็นมีดเล็ก
มีเล็กมีเล็ก
แล้วก็ไอ้เนี่ยขวด
เอาไว้เสียบ
แล้วก็มีนี่ที่จุดไฟ
ที่จุดไฟ
แล้วก็มีจานที่เป็นสแตนเลสกระมัง แล้วก็จะมี
อันนี้ของคุณขอไว้หน่อยฝั่งผมมีครกกระสากด้วยฝั่งคุณมีอะไร
นี่ไงโคโค่
ก็แล้วแต่คุณจะใช้
ฝั่งผมไม่มีที่จุดไฟไง
กูมี
ผมมีเป็นแบบไฟแช็กเลยเนี่ย
เราเลือกไก่ยังไงวิธีการเลือกไก่
เอวบางมากเลยพี่วอ
ได้ไหม กูได้แล้วผม
กูไม่ต้อง
ทำหน่อยทำได้
ตัวนี้ได้
ตัวไหน
ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย อันนี้เป็นพันธุ์อะไรฮะเป็นไก่พันธุ์อะไร
ตายฮะ
เลือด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 
อันนี้ผมว่าแม่งสนุกกับอันนี้แหละ
พอละหมดละอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเนี่ยเลิกรักไม่ได้จริงๆ
แล้วก็นี่นะครับไก่ที่เราจะทำนะก็จะเป็นไก่แบบ
ชอบคนแปลก คืออะไรเอาสากทุบหัวไก่
สิ่งแรกที่เราต้องทำนะฮะ
คือตอนนี้มึงกูกลับบ้านได้เลยมันเอาซีนมันหมดแล้วคือมันได้ไปหมดแล้ว
การเอ้ยมันถูกแล้วเว้ยการถ่ายรายการสี่คนอะ
ถูกมันต้องมีซีน
ใช่
มันเหมือนแกเคย
airtime ไง airtime
แกเคยดูอันนี้ว่าอะไรวะ Family Outing ของเกาหลีอะ
ใครได้ซีนเยอะสุดเงี้ย
ก็คือใครมีอะไรเยอะก็คือจะถูกตัดออกแบบหมายถึงแบบมันจะออกรายการเยอะอะเขาก็พยายามแบบมีซีนไง
เจมตายแล้ว
คือผมไม่รู้หรอกนะว่ามันจะทำยังไง
ว่าเราจะต้องเอาเครื่องอันเนี้ยมาตำ
ใช่
แล้วเราก็ยัดไปในตัวไก่
ใช่แล้วก็ผักยัดๆด้วยเฮ้ยกูเคยดูกอร์ดอนแรมซี่มาเขาพี่บอกเขา
อ๋อนี่เหมือนเขาแบ่งทีมผู้หนึ่งกับทีมขอนแก่น
ฟังผมนะครับ เริ่มการทำก็ต้องมีไก่ก่อน เราก็จะนวดให้มันนุ่มก่อน
จริง
บางทีอาจจะไม่มีใครรู้ว่าไก่ที่โดนฆ่าเนี่ยมันจะมีความเครียดตอนช่วงโดนฆ่าเราต้องทำให้กล้ามเนื้อมันผ่อนคลายกันเสร็จแล้วเครื่องเนี่ยจะทำให้ไก่มันไม่คาวนั่นก็คือ
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
แล้วก็มีกระเทียม
ขยันด้วยเลยตัวเนี้ย
พี่วอควรออกรายการพวกเนี้ย
แสบคนเดียว
ได้ออกเยอะเลย
โอ้ยขอร้อง ใช้มีดแล้วก็เอามือกดก็ได้นะ
คือบางทีพี่วอเล่นเยอะเกินจนเราไม่รู้ว่าที่เขาพูดอ่ะมันเป็นความรู้หรือเปล่า
ต้องทำการหมักไก่ด้วยน้ำโชยุ
ไม่อันนั้นซอสหอย
ซอสหอย
เนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือการยัดกระเทียม เข้าไปในท้องของไก่เพื่อให้หอมตลบอบอวนข้างใน
มันเป็นฉากที่แบบ
มันคือเอามืออัดตูดไก่
ทาข้างนอกนี่ผงชูรสไหม
ใช่
ถ้ามี
ทางร้านเหรอ
จบเลยนะ
เฮ้ยเพลงนี้ล้านวิวแล้วนะ
เออ
เป็นของเรา800,000 ทุกคนช่วยกัน มันทำอย่างนี้หรอ
ใช่ใช่แล้วก็เอาไว้บนขวดแล้วก็เอาไปอบ
มันแบบเหมือนผ่าศึกมาเยอะ
แกเคยกินไก่อบภูเขาไฟปะ
ประสบการณ์เยอะยิ่งอร่อย
ภูเขาไฟไม่เคยอ่ะ
มันจะเป็นถาดแล้วก็มีไก่เสียบเนี้ยแล้วถึงเวลาพนักงานมาเสิร์ฟราดน้ำมันแล้วจุดไฟ
อ๋อมันจะเป็นกลวยๆอย่างงี้ปะ
แต่ไก่มันจะเป็นไก่อย่างนี้เลยนะ
อืม
แล้วจุดไฟแล้วก็เราก็ต้องรอมันแบบไฟดับคล้ายๆอ่ะ
นานเนาะอีดอก
กูดูแล้ว
แต่มันอร่อยมาก
คิดว่าออกมาน่าจะเยิน
แต่ไก่อบฟางอร่อยจริงนะ
เอาจริงๆอันนี้ตามประสบการณ์การทำอาหารนะ
ไปเลยไหม คือทีนี้มันไปวัดกันที่
ออกมาแล้วหนังมึงน่าจะแบบว่าเละ
จริงเหรอ
ไปดีกว่าเราไปขั้นตอนที่สำคัญขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมและสำคัญที่สุดก็คือการ
ทำไมอ่ะ
ถูกสุข
ย่าง
อนามัยแหละ
ไม่เราต้องเอาปี๊บอบปี๊บครอบ
ปี๊บครอบไก่เหรอ
ใช่อุ้ยร้อน ย่างครับผม ยิ้มยิ้มมุมปากเห็นไหมเนี่ยยิ้มมุมปาก
เราอยากรู้ว่า ทำไมไก่หนังของวอนถึงจะเยินวะ
วางไหนฮะวางเนี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็ครอบเลย
หรอ
เนี่ยคอกูเป็นอะไรไม่รู้อะเห็นไหมโดนอะไร
โอ้
คุณเฮ้ยรอเคส
โดนอะไรกัดวะ
พี่รอเคส
ขั้นตอนต่อไปนะครับคือการสุ่มฟาง
เอาเดี๋ยวเอาฟางมา
มันเป็นการทำอาหารที่ต้องใช้พื้นที่เยอะมาก
มันมีขายให้กินไหม
ใช้แค่ตรงนี้
<laughs>
ซื้อเถอะนะเอาจริงบางเรื่องก็ควรใช้เงิน
นะ
เฮ้ยมันต้องสุ่มเยอะกว่านี้ไหมอะให้มันแบบ
อะไร พิธีอุ้ย
อุ้ยเชี่ย เฮ้ยแล้วไอ้นั่นมันเข้าไปข้างในนั้นน่ะ
อ๋อนี่เอาออกมาแล้ว
แล้วที่จุดมันยาวนะอันนี้จุดกูอะ
ตกใจคือปล่อย
เกือบได้เรียกรถละ
อ๋อแล้วไฟแช็ก
เราไปยืนไม่จุดเราได้ไหมของเราเป็นไฟแช็กมันอันตราย
เฮ้ยยืนอยู่นั่นแหละเดี๋ยวกลัวมาให้
เดี๋ยวจุดให้เลยได้ไหม
มันไม่เป็นการรบกวนจุดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
จุดให้เลยได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
ดีเลยครับผม
ได้ดิ
ต้องจุดตรงนี้อุ้ย ฉลาดมาด้วยอ่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเราต้องคอยเอาฟางเข้า
ไม่เอาไว้เลยไหมเผื่อไฟดับ
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
ขอบคุณนะ
อุ้ย
กำกำกำ
อุ้ยอุ้ย
กำ
ใส่เลย
ต้องการอะไรแบบบอกนะให้ช่วยอะไรก็บอกนะ
เขาลงจับมือเหรอ
อะไรอะอะไรอะ
ไม่เต้นอะไรเลย <laughs> คือเต้นรอไก่
โดนอะไรเลย โอ้ย
มันเป็นอย่างนี้เหรอมันดูไม่น่ากินเลย
มึงเนี่ย คือเราไม่มีแท็กติกในการสุ่มผมว่ามันอาจจะต้องสุ่มเท่านี้เราค่อยเติมหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้แต่เราก็ใส่ไปเรื่อยๆเพราะเรารู้สึกสนุกไง
เราหรือว่า
มีอินส่งอินเสิร์ตนะมึง
ผมว่าน่าจะเป็นผมคนเดียวแหละ
เราเพิ่งผ่านไปประมาณ3 นาทีกว่า
เชดมีโดรนด้วย
มันไม่สุกนะเว้ย
ใช่
คือมึงไม่ต้องกลัวไหม้เพราะว่ามันไม่ได้โดนไฟโดยตรง
production แบบ อลังว่ะ
ผมว่าน่าประมาณสัก 15
โอ้
จริงๆเราก็มีโดรนนะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันสุกยังอ่ะ
อันนี้ไม่รู้เหรอ
ใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้เหรอ
มึงไปทำของมึง
ไม่คือไอ้สองคนนั้นมันแบบผมมองไปแล้วผมรู้สึกว่า มันเคยเรียนลูกเสือมาปะเนี่ย
มันสุกแล้ว โอ้โหไก่อ่ะกว่าจะสุก ผมเวฟไก่2 นาที อันนั้นมันสุกอยู่แล้ว
แก๊งเนอร์
อ่ะกูกับฟิล์มนะ ผมว่า
กูว่ากูดูเยอะกูเริ่มเหนื่อยแล้ว
อ่ะมันเป็นการตัดสินใจของทีมก็เชื่อฟังเพื่อนไงเราต้องไว้ใจกันแล้วกันด้วยก็เลย
ภาพสวยมากอ่ะอันเนี้ย
ไอ้บอย มึงไม่รอ
เอ้า
ก็คือกินไม่ได้
พี่บอลเนี่ยเป็นคนที่ตั้งแต่เรารู้จักกันมาครับมันจะเป็นคนที่ขี้เกียจมากมันจะไม่ทำอาหารอะไรเลยมันจะไม่ทำอะไรกินเองเลยมันจะสั่งอย่างเดียวผมรู้สึกว่าพี่บอลน่าจะเป็นคนที่แบบน้อยสุดแล้วเรื่องแบบการทำอาหาร
มันแบบ
เฮ้ยมันก็ดูดีนะมันไม่น่าแบบล้มลงมาเลย
alert เกินแล้วพอมันเกิดสถานการณ์ที่แบบ ไม่คาดฝันอะไรอ่ะมันจะลนไง
มันเป็นสไตล์แบบไอ้นี่ไงหมักฟาง ไม่สุกเหรอ เออไม่สุกเลยเนี่ยมันแดงอยู่เลย
ไม่สวย
โอเค ไอ้บอลมึงนี่มัน อร่อยถูกใจจนเรื่องสุขอนามัยไม่สำคัญนะครับผม เยี่ยง
ซื้อเถอะ
มาต่อ
ถ้าเป็นบอลทำมึงจะแดกไหม
เป็นแบบนี้ไหมอะ
มันแบบไหน
ไม่กินขอถ่ายรูปคู่ไว้เฉยๆแล้วกัน
ไก่มันคงพูดแหละว่าแบบถ้าแบบตายแล้ว
เวลาจะหมดอ่ะ
อ่ะหยุดก่อน
แบบเป็นอาหารคงแบบขอเป็นอาหารที่ดี
อ่ะแล้วถ้าเกิดแบบว่าเราฆ่าเขาแล้วเรากินเขาแบบอย่างอร่อยอันนี้ไม่ว่าเลยแต่ว่า
มันไม่อร่อยก็ทำไม่อร่อย
ความเล่นใหญ่จริงสองคนนี้อยู่ด้วยกันก็ดีนะ
คนที่ไม่เคยผิดพลาดคือคนที่ไม่ทำอะไรเลยเป็นไง
เฮ้ยบอลพูดถูก จ้ะ
ดู
เหมือนโฆษณาทั้งเพลง
อืม อะไรอ่ะ ไม่ต้องพัดเงี้ยหรอ
เฮ้ยถุงมือกู ไอ้สัส อร่อยจนหมาอยากเลียกินถุงมืออะมา
เฮ้ย
โอ้ยเขามีอะไรกับสัตว์เลี้ยงสัตว์โลกเนอะ อ้าว อย่ากัดนะอย่ากัดนะ น่ารักอ่ะ
แล้วหนูมือ
ไปแล้ว มันเลียซอสกินไง ซอสกินผมอร่อยไง อ่ะเราแกะดูก่อนดีกว่าไหม ผมว่าสุกนะ ไม่ได้ร้อนไม่ได้ร้อน
อยู่ดีก็มีคอนเทนต์
ร้อนร้อน ร้อนอยู่ร้อนอยู่
คนคิดอันนี้ก็เก่งนะให้มาทำแบบเนี้ย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมีไฟว่ะกูมีไฟแล้วมาเย็นแล้วเออเปิดแล้วเปิด นี่กูโชว์ความมือนิ่ง ชี
โอ
เฮ้้
ย
ยไม่ธรรมดา
อันนี้ดูอวบอ้วน
ได้ข่าวว่ามึงกินมัน
<laughs> ไม่ได้กินเนื้อสัตว์นะ
วาซูบอกวะเออลอง้ทานก่อนเดี๋ยวก็รู้
โอ น่ากิน
ทำกันบ้างไหม
โอ้โหจะทำตรงไหน
เปลี่ยนจากรีแอคเป็น <laughs> ย้อนรอยโอ้
พี่บอไม่ได้โกนหนวดด้วย
ข อย้อนไปดูหน้าพี่วอเมื่อกี้อีกรอบได้ปะ
พี่บอไม่ได้โกนหนวดเห็นปะ ผัดผัก
ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ทำเลย
หิวแล้วอ่ะ จาน
นี่ผมจะวิ่ง หอมมาก
ขอชิมก่อนนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้เนี่ยเป็นไง
โอ้โหมันอร่อยจนอดใจไม่ได้เลยเหรอ
กินใจไม่ได้เลยอ่ะ
น่ากินอะเนาะ
อุ้ย
เราหิวเลยอ่ะ
ขาวจัดน้อง
มึงผ่านเป็นเค
พี่บอกเลยเหรอ
เป็นแฟนหญิง
นี่
เอ้ยย้อนดิดูหยิ่นมองดิ ดูหยิ่นมองดิ
มึงผ่าน
หยิบเต็มใจ
นี่ย้อนลองดูดิ ไม่เต็มใจเลย
มึงชนะไปเลยเอามึงชนะไปเลยกูไม่ปากกู
เดี๋ยววันที่มึงอย่าพึ่ง
อยากกินหนังมากเลย
น่ารัก
เนื้อนุ่ม
อร่อยไหม
เด็กเนาะ
ยังไง
เอ็นดูอ่ะ
ขี้ๆนะครับ
มันคืออะไรอ่ะ
ผมว่ามีสิทธิ์อยู่นะ โอ้โห
สุกปะเนี่ย
ไม่สุก
ไหลทะลักออกมาเลยอ่ะ
ไม่สุก
เราก็กินเฉพาะส่วนที่มันกินได้อะ
โอ้โหยังแดงอยู่เลยไม่ได้
กินไม่
เนื้อปลาเลยอ่ะ
อีกรอบเหอะ
ลองกินส่วนที่สุกของผมดู
เอ้ยเขาป้อนกันด้วยอ่ะ
กินเบนซินนะจ๊ะรอนสัน
ไม่สุกไง ตอนหลังไงเราไปคิดว่าเขาไหม้ก็ไปรีบของตัวเองออกแต่ลืมคิดไหมว่าของตัวเองมันเสียเวลาตอนช่วงยกอะไรนานอยู่
ดีนะมันไม่สุกแล้วไม่มีใครจะกิน ไม่งั้นติดเชื้อกันทั้งกองละ
ผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าผมต้องไม่ได้กินหรอกผมเลย
ผมรู้สึกว่าเราชนะนะ
จริงๆก็ต้องยอมรับ
ไม่หยุดกินเลยอ่ะ
มันกินไม่ได้จริงนะแต่ว่าของเขาก็เนี่ย
ดีจริงต้องยอมรับมันจุยซี่แล้วก็สุก มันมีความแบบ
เฮ้ยน่ากินอ่ะ
อยากกินอ่ะ
แพ้ก็ต้องยอมแพ้
คือเราพลาดตรงไหนวะ
เดี๋ยวเราให้รายการอื่นทำมาเดี๋ยวพวกเราไปถ่าย
ไม่แต่มัน EP แรกไงเราก็อาจจะแบบว่า
แต่เรากินไม่ได้เลย
เราก็ได้ความรู้เยอะนะแบบวิธีการทำ ไก่อบฟาง
ได้ทำไง
ได้ทำได้แบบว่า
อันนี้ได้ทำไง
หลังจากที่วันนี้ลองทำอยู่ด้วยกัน4คนเนี้ยมีชื่อรายการเพิ่มเข้ามาในหัวบ้างไหม
ไปไหนคุณบอกว่าเมียอ่ะ
buffalo คือเราแข่งนะเนี่ยมันเป็นการแข่งไงมันต้องมีการรับกันเข้าใจป่ะ
อืม
โอก็สี่แล้วเราทำแบบไม่มีความรู้อ่ะมันก็แบบ
อืม
buffalo อ่ะ
เออว่าดีผมว่าเป็นไอเดียที่ดี
แต่เราเลือกสิ่งที่เราไม่เคยทำมาเลย
เอาไงครับแล้วตอนนี้นะก็เดินทางไปถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว
ฮะ
มีผู้ดำเนินรายการ
ทุกรายการเลยนะ
Channel ก็ฝากติดตามไปด้วยว่า EP หน้าจะเป็นอะไรแล้วก็เราทั้ง4คนมาทำอะไรแล้วก็รายการจะชื่ออะไร EP นี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
ก็ขอตัวไป
รายการดีมาก
ดูซี่หรอ
ลิ้มรสแล้วไม่ต้องตัดสินแพ้ชนะไม่ต้องดูหน้าตาครับเพราะแพ้ขาดลอยอยู่แล้ว ครับผมก็ยอมแพ้ฮะ EP หน้าทำอะไรรอดูกันนะครับ
ครับผม
กดดู teaser ได้ไหม
อีเซอร์
ติดต่อโฆษณาเมื่อกี้ <laughs> โทรเลยค่ะ แต่
จบ
จริงๆอ่ะทีมมันแพ้ตั้งแต่แบ่งทีมแล้วเว้ย ก็สองคนนั้นคือเขาก็แพ้เธอขาตลอดอยู่แล้วนะ เออ
อ๋อพี่วอแผนชั่วร้าย จริงๆแล้วตอนที่บอลดึงขึ้นมาแกล้งทำเป็นไก่ล้ม
ค่ะ ตั้งใจแพ้ ลองย้อนไปดูดิ
อ่า ไม่
ก็
ตามนั้น
อ่ะ ฝากทุกคนกด เอาต้องงี้ก่อน
ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ เพราะว่ามันมีคนคอมเมนต์อยากให้ดูนู่นดูนี่ดูนั่นใช่ปะคือบางอันเราดูแล้วเว้ย เราถ่ายแล้วเว้ย แต่เรายังไม่ว่างตัด ใช่ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะทยอยพยายามทยอย เดี๋ยวเราไปเที่ยวอีก
ขอบคุณทุกคนนะคะ ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย ก็ติดตามคลิปใหม่ไปเรื่อยๆแล้วกัน
ตะกุกตะกักนะ
ตะกุกตะกัก <laughs> เหมือนไม่ได้พูดนานนะ
เออ
บาย
บาย